งานประจำหมดไฟเร็ว ตัวเต๋าเองกำลังเป็นอยู่นะคะตอนนี้ ทุกครั้งนะคะ ตั้งแต่อยู่ประเทศไทยแล้ว ทำสองหรือสามปีแรกเนี่ย หนึ่งปีแรกเนี่ยยิ่งแบบว่า ฮึกเหิมมากนะคะ แล้วสองปีสามปีโหยยิ่งฮึกเหิมขึ้นไปใหญ่นะคะ แต่พอเข้าปีที่สี่ค่ะ ตัวเต๋าเองนะคะ แต่คนอื่นอาจจะ หมดไฟตั้งแต่ปีแรกแล้ว แต่นี้เข้าปีที่สามเพราะว่าในระหว่างปีที่ สองสามปีที่ อยู่นั้นก็คือมันได้ปรับเปลี่ยน ตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆ มันเลยทำให้เราท้าทาย มันเลยทำให้เราอยากจะทำงานต่อ แต่ถ้าคนไหนยังอยู่ตำตำแหน่งเดิมๆ
ที่ยัง
แล้วก็ทำงานแบบเดิมๆ
เดิมค่ะเช้า
มันจะทำให้เราหมดไฟเร็ว มันจะทำให้เราเบื่อเร็ว ตอนนี้นะคะ เต๋ากำลังเกิดปัญหานั้นอีกแล้วนะคะ เข้าปีที่สามแล้ว เนี่ยเข้าปีที่สอง สองครึ่งจะสาม เกิดปัญหาอีกแล้ว เบื่ออีกแล้ว ไม่อยากไปทำงาน ไม่อยากจะตื่นตอนเช้า ยิ่งมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ออกไปเจอหิมะอย่างเงี้ย หนาวก็หนาว หิมะก็เยอะ อากาศยิ่งไม่อำนวยเรา เจ็ดโมงยังไม่สว่างเลยค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นเก้าโมงเช้าอย่างเงี้ย พระอาทิตย์ตก อ่า สี่โมงเย็นอย่างงี้ มืดแล้วค่ะ สี่โมงเย็น คุณรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร เต๋าก็มาคิดกับตัวเองว่าเพราะอะไร และเต๋าก็ไปฟังอาจารย์บัณฑิตบ่อยๆ เต๋าเลยรู้ว่าเพราะอะไร นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำ เราไม่ได้ทำ เพื่อ เราไม่ได้ทำว่าเรารักงานนั้น เราไม่ได้ทำว่าเราถนัดงานนั้น และงานนั้นมันไม่ใช่เป็น กิจการของเรา ถึงแม้จะเป็นกิจการของเรา แต่ถ้าเราทำบ่อยๆทุกวันอย่างนั้นนะคะ มันก็จะเบื่อ มันก็จะเซ็ง มันก็จะหน่ายได้ มันอิ่มตัวที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า อิ่มตัว ทำงานจนอิ่มตัว เบื่อ ไม่อยากจะทำ